โอมชานติ วันนี้วันที่ 19 เดือนตุลาคมปี 2024 เราจะมาฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน เมื่อลูกนั้นคงอยู่อย่างมีความสุขตลอดเวลา การแสวงบุญแห่งการจดจำ ก็จะเริ่มง่ายได้ และโดยการมีการจดจำเท่านั้นที่ลูกนั้นจะกลับมาบริสุทธิ์และเป็นดวงญาณบุญได้ถึง 21 ชาติ คำถามของเมอร์ลีในวันนี้ใครคือคนรับใช้ ที่ดีที่สุดและเป็นทาสของลูก คำตอบ ภัยพิบัติธรรมชาติและสิ่งประดิษฐ์ของวิทยาศาสตร์โดยที่ขยะทั้งหมดของโลก จะถูกกวาดล้างออกไป เป็นคนรับใช้และเป็นทาสที่ดีที่สุดของลูก มันจะมาเป็นผู้ช่วยของลูกในการทำความสะอาดทุกสิ่ง ต่อมาวัตถุธาตุของธรรมชาติทั้งหมด ก็จะอยู่ภายใต้การควบคุมของลูกได้ สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก อย่าได้ให้สกุลเทพของลูกถูกประณาม จงเป็นดอกไม้ที่สวยงามทำงานรับใช้เพื่อให้ประโยชน์กับดวงญาณมากมายและเปิดเผยพ่อ จุดที่สองเพื่อที่จะกลับมาเป็นผู้ที่ปราศจากกิเลสได้อย่างสมบูรณ์ อย่าได้ฟัง หรือพูดเกี่ยวกับสิ่งสกปรก อย่าได้ยินปีศาจ อย่าได้พูดปีศาจ อย่าได้แสดงการกระทำที่สกปรกใดๆภายใต้อิทธิพลของสำนึกล่าง พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆ ขอให้ลูกนั้นเป็นผู้ดูแลผลประโยชน์ ผู้ที่เป็นอิสระจากบ่วงพันธะต่างๆ แม้นบ่วงพันธะต่างๆของจิตใจลูก โดยการอยู่อย่างมันมนบาป บ่วงพันธะต่างๆเป็นเหมือนกรงขัง นกแก้วอยู่ในกรงนั้นเดี๋ยวนี้ได้มาเป็นนกที่โบยบินและเป็นอิสระจากบ่วงพันธะต่างๆ ถ้าแม้นมีบ่วงพันธะบางอย่างของร่างกายลูก จิตใจของลูกนั้นเป็นนกที่โบยบิน เพราะโดยการอยู่อย่างมันมนบาป ลูกจะเป็นอิสระจากบ่วงพันธะต่างๆของจิตใจลูก ลูกนั้นไม่ได้มีบ่วงพันธะใดๆในการมองดู หรือดูแลครอบครัวของลูก ผู้ที่ดูแลทุกสิ่ง อย่างผู้ดูแลผลประโยชน์จะคงอยู่อย่างเป็นอิสระตลอดเวลาจากบ่วงพันธะต่างๆได้ ผู้ครองเรือนก็หมายถึงการมีภาระ และคนผู้ที่มีภาระ ไม่สามารถโบยบินได้ อย่างไรก็ตามถ้าลูกนั้นเป็นผู้ดูแลผลประโยชน์ลูกก็จะเป็นอิสระจากบ่วงพันธะต่างๆและสามารถไปถึง บ้านที่แสนหวานได้ในวินาทีด้วยสภาพที่โบยบินของลูกได้ คติพจน์ในวันนี้จงทำความเศร้าสร้อยให้เป็นคนรับใช้ของลูกอย่าได้ปล่อยให้มันปรากฏอยู่บนใบหน้าของลูกได้ อัจฉะโอมชานติ